สวัสดีครับ เพจปัก เพจโครงฟางปักพวงหรีดราคาถูกนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกรานะครับ งานของเราเราเราทำในชุมชนนะครับเราก็มีมีงานทำทุกวันนะครับ มีงานที่เรา ชาวบ้านนะครับในชุมชนก็ทำนะครับงานเราจะเป็น มี หลายแบบนะครับเป็นแบบหยดน้ำนะครับ หยดน้ำวงกลมวงรีนะครับ หยดน้ำวงกลมวงรีขนาดก็ ก็มีสิบสาม สิบ ห้า สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบนิ้วนะครับ อันนี้งานเราเพิ่งจะมีสต็อกนะครับหลังจาก ปีใหม่เนี่ยเราไม่มีเลยนะครับจริงๆไม่ใช่สต็อกแล้วครับลูกค้าสั่ง อ่าอย่างละพันวงนะครับตอนนี้ยังไม่ครบเลยฮะ นัดกันตรุษจีนนะครับตอนนี้ทำได้ประมาณหกร้อยนะครับวงกลมหกร้อยแล้วก็หยดน้ำ สิบห้านิ้วอีกสี่ร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบบวงกลมนะครับ วงกลมสิบห้านิ้วเดี๋ยวผมให้ดูกับวงกลมยี่สิบนิ้วนะครับก็ ก็จะ ต่างกันประมาณนี้นะครับ สิบห้า ยี่สิบ หยดน้ำเดี๋ยวดูหยดน้ำใหม่นะครับหยดน้ำเป็นแบบนี้นะครับหยดน้ำนะครับ แล้วก็ วงกลม นะครับ วงรีนะครับ บางท่านก็อาจจะ สับสนระหว่างวงรีกับ กับหยดน้ำนะครับสั่งเวลาสั่งก็ต้องดูว่า หยดน้ำเป็นอย่างนี้นะครับ วงรีเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้หยดน้ำนะครับอันนี้เป็นวงรีนะครับ ก็ <coughs> สนใจก็สอบถามที่ ศูนย์ หก สาม สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะครับเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ ติดตามแล้วก็สั่งงานได้นะครับหรือจะสั่งเข้ามาในเพจนี้ก็ได้นะครับ นอกจาก หยดน้ำวงกลมวงรีนะครับขนาดต่างๆแล้วเรามีหน้าพัดลมนะครับ หน้าพัดลมก็จะมี สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดนะครับ เหมือนกันนะครับหน้าพัดลมเราก็จะมัดเล็กๆอย่างนี้เองนะครับ ขนาดก็จะเล็กๆนะครับ แล้วก็มีเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับ แบบนี้นะครับ ครึ่งวงกลมนะครับ หยดน้ำวงกลมวงรีครึ่งวงกลมแล้วก็แบบเล็กนะครับ แบบเล็ก เดี๋ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันอยู่ในถุงนะฮะ แบบนี้นะครับแบบเล็กนะครับก็จะเป็น เล็กๆนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ ขอบคุณครับ